ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของสโมสรเรอัลมาดริดประจำฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขอไปท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบมาถึงโมดริชส่งเข้าในพี่เบลใช้เล่ลวงหลอกลอดดากแล้วถากเข้าไปยิงโกล้มตัวมารับไม่ทันบอลไหลเข้าไปสบายๆครับดูครับเจอ skill วานอนสอนบอลเล่นสไปไม่เป็นแล้วแปลนิ่มๆบอลทิ่มเข้าประตูไปง่ายๆเลย อันดับที่เก้ากับเขาวิ่งยาวสาวตีนมาจากกลางสนามไปต่อไม่ไหวเลยออกซ้ายพี่โดแกรับช่วงต่อถ่อไปข้างหน้าแล้วล็อกหลบไปหนึ่งต่ออีกทีหนึ่งเป็นสองแล้วลองยิงบอลวิ่งไปกระแทกตะข่ายแบบสบายบือสะดือจุดเลยครับ ดูครับการหักเลี้ยวหลบด่านเจอสองด่านติดพี่โดบอกไม่ได้แดกกูหรอกแล้วตอกเท้ายิงเลย skill กระสุดตีนรอยคีนยังต้องยกนิ้วให้เลยจริงๆอันดับที่แปดมาถึงส่งไปให้พี่โดแกโชว์ทำชิ่งแบบถอดมาจากวินนิ่งชัดๆแล้วพี่เบนซ์แกซัดบอลพุ่งเช็ดคานโกอุทานเช็ดเข้มาอีกแล้วครับคำขวัญของขอบสนามโกบอกไม่ถามกูเลยกูอยากได้ไหมคำนี้ดูครับแต่ออกซ้ายนิดนึงแล้วจึงยิงทันทีบอลนี่วิ่งกระแทกคานเข้าโกเอาไม่อยู่บอกกูต้องยอมจริงๆกูยอมตั้งแต่มึงชิ่งกันมาไอ้สัตว์อันดับที่เจ็ดจังหวะทุ่มมาเบนเซม่าแกเดาะบอลข้ามตัวแล้วพี่เจมส์แกเติมเกมเข้ามายิงบอลวิ่งลอยเสียบมุมเข้าไปแบบสวยงามเข้าหลามหนองหมดเลยฮะดูครับจังหวะส่งแบบเทพของพี่เบนเซม่าแล้วฮาเมโรดิเกวแกเข้ามาซัดเปรี้ยงบอลเหวี่ยงเข้าโกไปแบบเอื้อมมืออยู่เชียงใหม่แต่บอลแม่งอยู่เชียงรายฮะเอื้อมไม่ถึง อันดับที่หกพี่เบลแกยืนกลางแข้งขาแล้ววิ่งมายิงบอลแม่งพุ่งกระแทกเสาเข้าประตูโกได้แต่ยืนดูทำหน้าสลดแล้วบอกมึงยิงชิงเสามึงเอาพ่อมึงมารับเองเถอะพี่ดูการยิงของพี่เบลบอลแม่งชิงเสาเข้าประตูโกนี่ไม่ต้องเหนื่อยเลยเพราะตั้งแต่ยืนดูยืนเฉยๆตลอดงานได้แต่
มองมองมองดูมองดูเธอเดินผ่าน
อันดับที่ห้าพี่เจมส์แกชิ่งให้อิสโก้ไปต่อหนึ่งแล้วจึงชิ่งอีกต่อให้พี่โดและซัดเต็มข้อบอลโคตรพ่อโคตรแม่แรงโกทะแยงตัวมาปัดแต่แรงอัดมันสูงเอาไม่อยู่เข้าประตูไปครับ ดูครับทำชิ่งระดับ world class สองจังหวะติดกันจากนั้นพี่เกก็ยิงบอลนี่เลี้ยวโค้งขึ้นสะพานปากเกร็ดบอลเสด็จเข้าประตูไปแบบสวยสดงดงามจริงๆอันดับที่สี่มาถึงพี่เบนซ์ตะบึงบอลหนีการจับกุมแล้วชิ่งให้อิสโก้ใส่พานและทะยานมายิงบอลนี่วิ่งเข้าไปพบปะทำธุระกับหญ้าสนามทันทีเลยครับดูครับการยิงระดับแรงตีน สี่จุดเจ็ด ริกเตอร์ของพี่เบนโกเห็นแล้วจะไปรับกันลำบากกันเลยได้แค่ฝากท่าพุ่งสวยๆอย่างเดียวบอกพ่อกูสอนท่ามาดี อันดับที่สามอิสโก้แกครองบอลมาแล้วเห็นเพื่อนว่างเลยทางบอลขึ้นสะพานสุไหงโกโลกมาตกที่ถั่วน้อยแกซัดบอลหนีเข้ามุมสามเหลี่ยมแบบโหดเหี้ยมกระเทียมทอดโกร้อง oh my god แต่ขวายิงซ้ายทำได้ยังไงวะดูภาพช้าครับแกจับบอลในตีนขวาแล้วซัดด้วยตีนซ้ายบอลนี่ไซก้อยเข้าไปจนเสียวพี่ตูนบอกเดี๋ยวมึงโดนกระทืบไอสัตว์เล่นบ่อยแล้วนะมึงอะไซจังเลย อันดับที่สองส่งผ่านมาให้พี่เจมอีกแล้วไม่แคล้วพี่แกจะจัดซัดลูกงดงามมาฝากชาวขอบสนามอีกแล้วฮะดูครับเบนเซม่ากระจายบอลฝากกองหลังมาอย่างฮาเมสแกซัดซ้ายเต็มที่จนขี้ทะลักบอลนี่เลี้ยวโค้งลงมุมพอดีพี่โกบอกดีไอสัตว์ไม่ต้องเหนื่อยรับเลยเช็ดแค่ยิงอย่างนี้ อันดับที่หนึ่งมาถึงบอกมึงจะไปไหนพี่โดบอกเรื่องของกูอย่าเสือกแล้วพี่โดแกก็เลือกส่งต่อให้พี่มาเซโลแกซัดได้ขวาบอลเหินเวหาทะยานสู่ตะข่ายแบบโกเอื้อมจนเส้นยึดกระพุ่งไปไม่ถึงดวงดาวว่าวลมไปสักก่อนครับนับเป็นทีมที่เกมรุกน่ากลัวเป็นลำดับต้นๆทีมหนึ่งของโลกใบนี้แม้ปีก่อนจะไม่มีอะไรติดมือนอกจากเศษข้าวเหนียวที่กินแล้วไม่ได้ล้างแต่ปีนี้ไม่แน่ว่าการนำทัพของราฟาเอลเบนิเตสจะสำแดงเดชให้ราชาชุดขาวก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แชมป์ก็เป็นได้ และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากมาริดิสตาทีวีเพจขอบสนามของแท้ต้องล้านไลค์เท่านั้นถ้าท่านรับชมมาจากที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ยขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้ทุกวันเลย